นี่คือตัวต่อ ถ้าตัวต่อเจอกับแบทเกิร์ลตัวต่อจะทำยังไง ต่อไปถ้าตัวต่อเจอกับโรบิน ต่อไปเมื่อตัวต่อเจอกับ Wonder Woman และซูเปอร์แมน ตอนนี้เมื่อตัวต่อเจอกับแบทแมน สนใจใหญ่เลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ